สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งในช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ถูกต้องครับผมไม่ใช่ติ่งวันนี้ ก็กลับมาสู่น้อง aespa ถูกต้องจ้า จริงจริงๆแล้วเนี่ย มันอันเนี้ยน่าจะเป็นเพลง title หลักถูกไหม
จริง อ๋อ คงจะเป็นอย่างนั้น
อ่าแต่ว่าเพลงก่อนหน้านั้นที่เราทำไปก็คือ
เป็นเพลงในบั้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ก็คงจะเป็นอีกหนึ่ง title ในอัลบั้มนั่นแหละ
ใช่ อันนี้ก็น้องก็ปล่อยมานะคะ เราก็เลยมาจัดให้ทุกคนได้ดูกัน ขออภายในความ delay ไปสักนิดนึงนะคะ ด้วยคิวต่างๆ แล้ววันนี้เราก็ว่างแค่ สาม คนจริงๆทุกคน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องทำมาทุกคนเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนรอนานไปมากกว่านี้
ใช่ค่ะ
และเราก็กลั้นมาก เพราะว่าในไทม์ไลน์คือเห็นถึงความแตกแตน
ได้ข่าวว่าแบบโอ้โห
สุดจึ้งอึ้งไปเลย จริงนะครับผม พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะครับผม แต่ว่าก่อนจะไปดูก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ถูกต้องครับ และฝาก Membership ของเราด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครแล้วก็เป็นการสนับสนุนพวกเรา
อย่างเป็นทางการ
ถูกต้องครับผม และอย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook แต่ถ้าเป็น Membership รอได้เลยจ้ะ ใน YouTube Playlist Exclusive for Member นะครับ
วันนี้เราจะมาทำเพลงอะไรคะพี่เต้ย
เพลง
Girls
อ่า Girls ถูกต้อง
Girls
ลืมค่ะลืม
Girls
โอเคครับ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ค่ะ
ไปดูกันเลยจ้า
ไปกวางยากันจ้า
จบไปแล้วทุกคน อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook Membership ดูได้ใน Exclusive for Member จ้า
ใช่จ้า
เธอ
อึ้งมากเลย
ขอขอย่อยสลายแบบนึง
เพราะว่าว้าวทุกฉากทุกตอน
คือแบบ
เราเหมือนเราเหมือน
อยู่อีกโลกหนึ่ง
เราเหมือนดูดู
ดูหนัง
ดูหนังแล้วก็เหมือนดูเกม
เออเออใช่ใช่
เหมือนเกมมาก ทุกคนเหมือนเกมมาก
อืม
แล้วเหมือนแบบ
น่าจะเป็นเกมอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า
ใช่มีความเป็น
เพราะว่าดูเขาแบบเหมือนกับยังไงอะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเมื่อกี้มีการขึ้นว่า
โอ้
game over เหมือนกับน้องต้องทำภารกิจอะไรบางอย่างเลยทุกคนคือแบบว้าวมากแล้วโหเปิดมาคือทุกคนสวยมากอะอยู่ในลิฟต์อะทุกคนคือแบบจึ้งไม่ไหวแม่
เธอมีความแตกแตนในเรื่องฉาก
จริง
มาก
อันนี้คือ
คือ
ก็อยากรู้เรื่อง
คือ
พศมงกุฎเหรอ
ใช่ก็คือฉันอะจำได้ว่า
ใช่พี่เต้ยอะบอก
ฉันอะจำได้ว่าใน เอ็ม วี Mac Mem Black Mamba มันจะมีจะมีพอสองมงกุฎออกมาตอนท้าย
อืมก็เลยน่าจะแบบมีความ
ที่เป็นที่เป็นคนที่เป็นคนปิดหน้าปิดหน้าน้องอ่ะ
อืม
ไหนมีปะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยจะที่แบบว่า
อ๋อ
เนี่ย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 เนี่
อ๋อ
อ่า
ยเนี่ยเนี่ยทุกคนใช่คือเป็น hint มาตั้งแต่เป็น Easter egg ที่มาตั้งแต่ เอ็มวี
อ๋
Black Mamba คือฉัน
อ๋อ
อ
จำได้ฉากนี้
ที่ที่มาแบบปิด
ปิดหน้
ปิดหน้า
ทาวีเนอร์
าใช
น้อง่
อ
แล้วพอแล้วก็มาก็เหมือนกับว่าเหมือนตลอดการเดินทางตั้งแต่
ืม
Black Mamba
Next ไอ้ Level Savage
Next Level Savage แล้วมาถึง Girl อ่ะรู้สึกว่าน่าจะเป็นจักรวาลที่เรื่องราว
มันเป็นเรื่องเรื่องเดียวกัน
อืมต่อเนื่องกัน
เรื่องราวที่ต่อกันแล้วเหมือนกับว่าพอมาใน Girls อ่ะจะเป็นการที่มาปราบ
อืม
Queen Queen แหละและ Queen ก็ย่อยสลายไปในตอนท้าย
อื มอืม ใช่เพราะว่าโดนฟันหัวใจ
แต่ฉันว่าอันเนี้ยมันแค่เริ่มต้นเธอ
ไม่ไม่เออเพราะเขาทำเขาเปิดกุยทางให้ aespa แบบเป็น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 จักรวาลที่ยิ่งใหญ่ม
มันมันยัง มีอะไรอีกมากมาย
ยิ่งใหญ่มาก
าก
จริง
น้องแนะนำให้ไปดู comic กันด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
น้องบอกว่าสนุก
อืมอ
อ่
บอกว่าให้ลอง
ืม
า
ไปดูที่แบบเป็นเป็น
เออเออ
เธอ
comic
ว่าเป็นยังไง
นั่นแหละอันอันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมเดาส่วนเดาล้วนๆว่าแต่ไม่รู้ว่า
เดาตัวส่วนตัว
story จะเป็นไงถ้าเกิดว่าใครรู้ก็มาบอกได้แต่ว่าอันเนี้ยเราเราเชื่อมโยงจากสิ่งที่เราจำได้แล้วกันเนาะแล้วก็แต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าทุกคนถ้าเกิดว่าใครดูก็มา
มาเล่ากันได้ อืม
ใช่แชร์กันเมามอย
อธิบายได้แต่ว่าแต่ว่าเราอะจำ Queen ได้จากฉากใน Black
น่าจะใช่
อืม
Mamba
แหละ ใช่เลยแหละ
ใช่แล้วแล้วแล้วเห็นไหมว่าเหมือนแบบบุกมารัง Queen แล้วถูกไหม
บุกมารังคุณละ
จริง
ขึ้นลิฟต์มาเจอทหารของ Queen มา
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยมาป้องกันมาแล้วก็แล้วก็แล้วสองสี่สาวเราก็โจมตีแล้วก็มีพี่นาวิสออกมาต่อสู้
เออ พี่นาวิส
เออเท่มากอ่ะ
มี มีมือ
มีมือมีอาวุธ
มี อาวุธออกมาเป็นเกาะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยทุกคนขี่มา
เหมือนดูการ์ตูนด้วยนะเป็นเกมการ์ตูน
ใช่คือแล้วคือมันเป็นเรื่องราวแบบจริงจังอลังการ
เป็นเรื่องเป็นราว
ชอบเนาะมันแปลกจนแบบมันมันแบบเป็น
มาก
next level ของเขาไปแล้วอะแบบเป็นอีกโลกหนึ่งอะ
เธอเซอร์ไพรส์แบบ แบบนั่นเหนือความคาดหมายคือ
เออเออเออ
คือ เอส เอ็ม ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้มันไม่รู้จะหยุดอยู่ตรงไหนอ่ะ
หยุด <laughs> หยุดตรงไหน
เอ็ม วี เขาแบบก้าวล้ำไปไกลมากจนแบบเหนือความคาดหมายมากๆเลยแบบใส่นู่นใส่นี่มาคือมันมันดูเป็นอีกโลกหนึ่งจริงๆอะ
ใช่ใช่
จริง
ใช
ที่ที่ไม่ใช่แบบว่าในในปัจจุบันแบบมนุษย์อย่างเราอย่างเงี้ยเลยอะ
่ เพราะว่าแบบ ไอ้ตอนที่ด้วยความที่เป็นคอนเซปต์ที่เขาแบบแบบ
ที่
ปูมา
มันโดดออกมาตั้งแต่แรกอ่ะทุกคนเขามุ่งไปทางนั้น
คอนเซปต์มันชัดมากๆคือเขา เรา เขา
มีนาวิสมี
เลยอ่ะ
ใช่
อะไร
เป็นเมตาเวิร์สไปแล้วอ่ะ
คอนเซปต์เขาชัดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สิ่งที่เขาจะทำให้เราได้เซอร์ไพรส์อ่ะ คือเราก็แค่รอลุ้นว่ามันจะมีอะไรว้าวให้เราได้แค่นั้นอ่ะ
เออเออเออใช
อื
นึกออกไหม
่
ม
แต่มันว้าวมากทุกคนและเพลงดีด้วยจริงๆเพลงเนี้ย
อืม
แล้วมันถึงแม้มันจะเป็นเพลงเร็ว แต่ว่ามันมันก็มีท่อนให้น้องได้โชว์ศักยภาพทั้งการเต้น
อืม
การแรปการ
ร้อง
ร้องเนาะ
ร้องอะไรอย่างเงี้ยทุกคน้
โอ
คือเรื่องเต้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้ว ด้วยความจังหวะมันทำให้น้องๆได้มีการ perform ในการเคลื่อนไหวที่มันแบบชัดเจนหนักแน่น
อืม ชัดเจนนะ
จังหวะแรปก็คือดี
อืม
และ high note ท่อน
โ
high note ก็คือ
โอ้
ห
แบบ
เป็นเอกลักษณ์นะ
สุดยอด
เออ
จะบอกเลยทั้งแบบทั้งหนิงหนิงทั้งน้องหนาวคือไฮโน้ตแบบ
ทุกคนแบบโอ้โห
ใช่
ขนลุกมากคือแบบ
เป็น
เด็กๆเสียงดีมาก
บ่ม
เธอเป็นเป็น
เลยอะ
ดีมาก
เป็นเด็กที่
เป็นตัวเล็กแต่แบบทรงพลังมากๆเลยอะ
เขาสะกดพวกเราได้จริงๆนะ
ดูเพลินมากเลย
เพลินมาก
เอมมี่คือดูแล้วแบบว้าวทุกฉากเลยแบบ
คือ ดูดูอะไรแล้วก็ตื่นเต้นหมดเลยอุ้ยอันนี้มาเอาอุ้ยอันนี้คืออะไร แล้วมันก็จะหินเพลงเก่าๆแบบ next ขึ้นลิฟต์ไป next level อะไรอย่างเงี้ยกำลังมองหาไม่รู้ว่าไม่รู้เจอ Savage หรือเปล่า
มีงูมีแม่งูด้วยนะ
เออใช่
อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
แต่แม่ก็ยังมานะ
การถือปืนไง
เออ
ก็ดูเป็น
ฉันชอบฉันชอบเหมือนในเกมเนาะที่แบบ
ที่แบบมีเกราะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตึกตึกตึก เออ
แล้วมันแล้วมันแล้วมันผสมผสมกลิ่นอายของความเป็นเอเชียแบบมีฉากมังกรอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนมาเฟียที่คิด
คิดถึงคิดเลยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นสีแดงใช่ไหมคิกอิดตอนนั้นแบบ
สีเหลือง
เหลืองอะไรเงี้ยแล้วแล้วแบบความความที่เหมือนมอเตอร์ไซคันใหญ่ ๆ กับกับแบบที่มีพอสอที่น่าจะเป็นคู่ต่อสู้อ่ะ
เออ
ที่ที่เดินที่มาแบบมาใกล้ๆทุกคนอันนั้นน่ะแอบคิดถึงแบบเลมอนเนดนิดๆคือแบบความมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่รถราต่าง
คือแบบ แบบชอบนะ
แค่มีความน่าแบบมีความเชื่อมโยงใช่ไหม เอส เอ็ม เขาน่าจะวางแผนในการเชื่อมโยงจากวันของแต่ละวงมาไว้
ใช่เพราะเขาเขาวางแผนอะไรของเขาอยู่อะไรเงี้ย
มี
เนี่ยคือลุ้นเลยทุกคนลุ้นเลยว่าเขาจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกอะจริง มาถึงลุคของน้องๆเป็นไงบ้าง
โอ้สวย
เธอฉันขอเริ่มที่
เป็น Oriental ระเยือกแตกทุกคน
Oriental Princess อะบุรพกุมารี
จริง
เป็นองค์หญิงจากดินแดนดินแดน
อะไรนะ
ตะวันออก
ตะวันออก
ฝั่งตะวันออกที่จึ้งมาที่คนแรกคือคารีน่า
ใช่
โว้ว
เธอ
กับลุคกับลุคหน้ามา
หน้ามาใช่พี่เต้ยผมม่วงเป็นไงคะ
สวยมาก
เธอฉันมีความรู้สึกว่า
การ์ตูนมากอะ
การ์ตูนมากและแล้วจังหวะมันจะมีท่าเต้นหนึ่งที่เหมือนถ้าก้มลงไปกับพื้นแล้วผมน้องปลิวอ่ะเธอมันเหมือนมันเหมือนภาพการ์ตูนอ่ะผมสะบัดอะนะมันเหมือนมันเหมือน
เหมือนในหนังสือ comic อะ
มันเหมือนดู comic จริงๆ
บอกแล้วว่าดูกี่ครั้งคือเวลาเห็น aespa เราจะรู้สึกแบบพอดูใกล้ๆอย่างอย่างดูคาริน่าเรารู้สึกว่าเหมือนเขาไม่มีอยู่จริงอะ
เหมือน เอ ไอ แบบ
คือเขาสวยแบบสวยมากคือคือเหมือนเหมือน เอ ไอ เนี่ยคือแบบโอ๊ยทำไมจึ้ง
เธอและการ
แบบ
และการและการที่ฉากผมปลิวอ่ะ
ดีมาก
มันดู
การ์ตูน
มันดูการ์ตูนมากมันคือเราไม่สามารถทำผมปลิวอย่างนั้นได้นึกออกปะผมปลิวแล้วแบบและเส้นแบบคม
สวย
ผมเส้นคมแบบเออเหมือนเส้นวาดทุกคนสวยมากแล้วจังหวะที่น้องต่อสู้คือ
เหมือนเส้นวาด
ฉันชอบมุมกล้อง เอ็ม วี นี้มากเลยนะ
เออเออเออใช่
มันทำให้เราเหมือนได้ดูหนังต่อสู้แล้วเหมือนดูเกมอ่ะ
อืมสวยมาก
จริงสวยมาก
พูดอีกกี่ครั้งก็คือสวยมากคือสวยมากจริงๆอะ
สวยเธอ จริง
แล้วทุกลุคเลยเรารู้สึกว่าของน้องคือแบบจึ้งหมดเลยเนาะแบบการการ makeup เรารู้สึกว่าหน้าตาต่างๆอะคือน้องไม่ได้แบบ
เหมือนน้องสวมวิญญาณอะไรสักอย่างแบบที่แบบไม่ไม่ไม่ใช่แบบ
up หนักมาก อืม
เป็นนักสู้อ่ะ
เออ ดูเป็นคนที่มาทำ challenge อะไรบางอย่าง
ใช่ มาทำ quest มาปราบมาปราบ
ชุดเทาๆอ่ะเรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนแบบเหมือนชุดนักเรียนนิดๆมีความแบบ
อื
แต่ก็มีความใส่ลับอยู่นะ
ใช่
มีความต่อสู้มีความต่อเนี่ย
นาตาชา เนี่ย
อธิบายไม่ถูกคือ
โคตรเหมือนเลยอันนี้
สวยมากอะทุกคน
เออ
เราชอบมากเราชอบมากจริง
ไม่รู้จะ จริง มาที่คนต่อมาใครดีคะ
น้องหนาว
ไปน้องหนาวดีกว่า
ได้
คนน้องหนาวน่ารักมากเลย
น้องหนาวน่ารักจุ้ม
เปิดมาคือสวยมากแบบถักเปีย
เนอะ เปีย
เออแล้วแบบน่ารักแล้วชุดต่างๆ เรารู้สึกว่าเออเหมาะกับเขาดีในในความเป็นเขา เขาจะได้แบบมีความแบบน่ารักน่ารักอยู่แบบในในในตัว costume อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วที่มีแบบเออกากเพชรน่าจะเป็นของน้องหนาวไหมที่แบบเป็นแบบ
อ๋อติดตา
เออที่ติดตรงแก้มมาตอนท้ายๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รู้สึกว่าเออแบบทุกคนมีความจึ้งคือ คือเป็น makeup ที่เบาๆดูธรรมชาติ แต่ก็มีแบบลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ซึ่งแบบสวยมาก
เป็นวงที่แต่งตัวสนุกนะ เพราะว่าด้วยคอนเซปต์ของเขาด้วยอะมันเลยแบบล้ำไปเลยแบบ
นะ จริง
out ไปไปเลยอ่ะแบบมันสนุกดีอะพอมันได้ดูแล้วมันก็รู้สึกแบบเหมือนเราดูอะไรนะ
อืม
เหมือนเราดูเหมือนเราดูการ์ตูนที่มีเพลงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่
อืม ทุกคนแบบจึ้งมากจริง ๆ อ่ะ
ชอบฉากที่แบบว่ามีแบบมันเลเซอร์สแกนอะไรเงี้ยเนี่ย
อ๋อ เนี่ย พี่นาก็มีนี่นะที่แปะอยู่ที่หน้า
ทุกคนมีมีมี
มีกากเพชรมุ้งมิงฟุ้งฟิง
เออ
เออ น่ารักแล้วท่าเต้นก็น่ารักมากเลย โอ้ย
เนี่ย
จีเซลสวย
จีเซลมาจีเซลเลย
ก ได้
จีเซล look
ญี่ปุ่นนะ
look
เนอะ
look Asian
เนอะ
ซามูไรสาว
ซามูไรสาวจริง เป็นซามูไรสาวน่ารักมาก
ความ
แล้วเขามีความเท่นะคือ
ความเท่
คือมันเป็นแบบเซ็กซี่แล้วก็เท่
มีความเขามีความเป็นแรปเปอร์เนาะแล้วเขาก็มีความ
น่ารักมากเลยนะ
เซ็กซี่ แต่ว่าเวลาลุคที่เขาแต่งตัวเท่หรือน่ารักอ่ะก็จะมีแบบความน่ารักของเขาไปอีกด้วยอะไรเงี้ยทุกคนโอ้ยสวยมาก
เธอ
ชุดดำก็จึ้งมาก
ชุดดำชุดดำ
คิวบิล
ชุดดำฉากต่อสู้คือจึ้งมาก
จึ้งมากจึ้งมากจริง
ดีมาก
เท่มากคนนี้เท่มาก
เยมาก
เท่เออ
ทุกคนสวยมาก
ที่เราอยู่เนี่ยคือเป็นฉากที่ทุกคนยืนอยู่ในฉากมังกรแล้วก็แต่งชุดดำแล้วก็
ใช่ คน
ดูเป็นเจ้าแม่
เจ้าแม่ดูบอกว่า เข้ามาสิฉันไม่กลัวแกหรอกนะ
เออ
ฉันพร้อมสี่สาวเราพร้อมต่อสู้ เฮ้ยอย่างเงี้ยนึกออกปะ
พากุมารี
เออเลิศ
เป็นไงให้ลูกสาวแล้วลูกสาวลูกสาวไปเตยแล้ว
หนิง
เป็นไงลูกสาวแม่
หนิงหนิงคือจึ้ง
ช็อต
สวยมากเลยอ่ะ
ช็อตนาวิทสองสาวก็
เออช็อตนาวิท
จึ้งอยู่นะเนี่ยอันเนี้ย
ใช่
นาวิท
ที่แบบกลับมาเป็นตัวเองปุ๊บแบบโอ้โห
มันเยี่ยวอยู่เนาะแบบเออดูดิ
จริง เขาล้ำไปหมดเลยอะ เอ็ม วี อะแบบ
มึงกูเราเราติ่งมากี่ปีอะเนาะแบบ
เหนือความคาดหมายไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
จริง
โลกมันไปแบบไปไกลแล้วเนาะแบบเออ
ใช่
เขาเขาทำแบบอลังการตั้งแต่เปิดเลยดีกว่าแบบตึกเอยอะไรเอยดูแบบมันไม่มีอยู่จริงอะแบบทุกอย่างคือล้ำ
เหมือนจะจำได้ว่าเขาอะจะพยายามสร้างเหมือนแบบอีกโลกหนึ่งใช่ปะเออเป็นแบบเป็น
Verse ใช่ไหม
culture เป็นเขาเรียกว่าไง cultural community โดยที่วงเนี้ยแหละจะเป็นวงเปิด
เปิดจริง
เปิด โรถของเขาอะ
เธอและเพลงติดหูมากและฉันชอบท่าเต้นท่านี้มากเลยอะแล้วจะทำท่านี้ไปทำท่าทำท่าปก
ได้เลย
ใน TikTok จะมีไอ้อะไร
challenge ไหมเออ
น่าจะมีนะ
แล้วก็จะมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรฟิลเตอร์เหรอ
เอ อ เธอแล้วชอบมากเลยนะ แล้วแบบแล้วแบบควีนอ่ะฉันว่าควีน
อยากเป็น Queen
ฉันว่าเรามาเดาเรื่องราวนะฉันว่านะเรื่องราวมันยังไม่จบแค่เนี้ยคือการถึงแม้ว่าควีน
ยังไม่ตาย
ควีนเหมือนจะเป็นเป็นด่านแรกแล้วฉันว่าควีนน่าจะยังไม่ตาย
ใช่
มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น มันจะง่ายเกินไปถ้าเกิดจะจบบทกันในตอนนี้ถูกปะทุกคนมันต้องมีอะไรต่อแน่นอนอะโอ้โหให้
ใช่
เพราะฉันว่าควีนน่าจะทรงพลังและยังไม่
ตายเถอะ สวยมาก
อยู่มาได้ขนาด
ควีนจะต้องมีทายาทคือแบ็คแมมบ้า
จริง
จะต้องมีหนึ่งในสี่คนนี้โดนพลังของควีนไปหรือเปล่า
เออ
เจ้าคือทายาทคนต่อไปหนึ่ง
ทายาทอสูรนะ
จริง และเอฟเฟกต์ก็แตกแตนอยู่นะ เอ็ม วี เนี้ย
จริง
การแสงสีอะไรเอ่ยกราฟิกต่างๆ ในเรื่องของการที่ใช้แบบเป็นแบบว่าเอะเป็น ซี จี ต่างๆ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ซี จีเยอะมากแน่ๆอะ
จริงจริงฉากคือเพราะว่ามันน่าจะแบบไม่ได้มีอยู่จริงขนาดนั้นนะเพราะมันดูล้ำมากอ่ะ น่าจะขึงเขียว
ก็เลยใช้คอมไปเลย
จริงช็อตชุดนี้ก็เลิศมากที่เป็นแบบขาวดำนะทุกคนคือแบบ
เลิศ ทำไมถึงดีขนาดนี้ทุกคน
สวยมากเราชอบผมหนิงๆทรงนี้นะเขามีความแบบเปรี้ยว
การ์ตูนอะ
น่ารักคือผสมกัน
เขาเหมือนสายลับสาวอะเป็นสายลับสาวที่พร้อมต่อสู้อะ
ไม่ใช่สายลับจากบ้านเล็กด้วยนะสายลับแบบนาตาชา
เนี่ยดูดิ ด่า
หนังเก่าไปหน่อยนะ
หนังเก่าไปหน่อยเออ
มาก ดูดิแล้วแล้วแบบ costume เขาความ accessory อ่ะทุกคนคือมันละเอียดมากเลยอ่ะ
มันจะมีคำหนึ่ง
มันมีความมีความเป็นโกธิก
เออโกธิก
มีความเป็นโกธิกหน่อยๆด้วยนะ
โกธิก
คือด้วยการแต่งกายโคเซ็ตต่างๆ การผูกโบต่างๆ มันมีความเป็นโกธิก แต่ว่าพอมันเป็นสัตว์เนี่ย และมีพี่
เออ
พี่
พี่นาวิสแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้องเป็นคาริน่าเนี่ย
ทุกคนจึ้งแบบ
จึ้งมากทุกคนเดี๋ยวต้องและ
โอ้ย
detail เยอะมากคือต้องดูหลาย ๆ รอบ
จริง
เก็บรายละเอียดจักรวาลต่างๆ มีภาพเพิ่ม
เนี่ยพี่สาว
อะไรนะ
คนเนี้ยดูแบบ ดูว่าสาวๆของเขาที่ส่งไปต่อสู้เป็นยังไงอย่างนี้หรอ
เหมือนศูนย์บัญชาการใหญ่
เออ มันแบบสนุกอ่ะแบบไม่รู้อ่ะอธิบายไม่ถูกอะ
ถอยไปถอยไปอันเมื่อกี้หน่อยตอนที่พี่เขามองมองจอ
เนี่ยมองจอคือสาวๆไงสาวๆ
เป็นภาพในก็คือเป็นภาพในมีว่าภารกิจเนี้ยเป็นยังไงบ้างติดตามสถานการณ์
เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นนะว่าแบบเฮ้ยส่งไปในโลกนั้นตอนนี้สาวๆเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
และแล้วควีนเนี่ยควีนควีนเนี่ยสังเกตเนี่ยขึ้นลิฟต์ไป
ไปต่อสู้ ทุกคนดูเป็นเด็กซ่าๆแสบๆเนาะ
เออ
เนอะตอนที่แบบอย่างอย่างมีช็อตที่น้องหนาวปา lollipop อะใส่กล้องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออแบบมันจึ้งว่ะ
ใช่ไหมฉันรู้สึกว่าควีนยังจะไม่ไปไหน
ใช่ยัง
สลายไม่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
จริง
เออ ทุกคนชอบมากการแต่งกายต่างๆ costume เลิศหน้าเลิศผมเลิศ
ก็ถือว่า
เล็บเลิศ
ฟาร์มเล็บฟาร์มต่าง
ฟาร์มเล็บฟาร์มผม
เนี่ยแบบ
ๆ และฉากคือแตกแตนมาก
จริงจริงจริง
ฉันชอบ
มุมกล้องก็เลิศอันเนี้ยมุมกล้องเลิศมากเนี่ยฉากสะบัดผมอะ
ชอบชอบ
พี่น่าเป็นคนแบบ hairpiece ใส่ hairpiece แต่ว่า
ไม่โป๊ะ
ผมกลับมาเรียงเส้นสวยงามแบบงงอ่ะทุกคน
เป็น signature ของเขาเลยนะ ผมผมตรงแบบ
จริงจริงจริง
หนิงหนิงก็คือเลิศ
สวยมากสวยมากแม่สวยมากทุกคน
โอ้โห
เนี่ย ผมครึ่งหัว
เออเออ
เลิศทุกคน
สวยมากคือทุกคนทุกอย่างมีแต่ความว้าวซ่าเอางี้ดีกว่า
ต้องไปดูเก็บรายละเอียดอีกที
ต้องเก็บดูอีกยังไงก็ต้องกลับไปดูอีกรอบนึงดูหลายๆรอบ
ดูซ้ำๆ เลย
เพราะยังมีสนุกมากจริงๆ
เออมันสนุก
มีอีกหลายอย่างให้เรารู้สึกต้องคิดวิเคราะห์เนาะ
ใช่ ใช่แล้วมันจักรวาลได้อีก
ยาวไกล
ยาวไกลและยิ่งใหญ่มากนะคะ
เออรู้สึกว่าน้อง aespa เป็นอีกวงหนึ่งที่
ใช่
ภาคภูมิใจนะ
ใช่
เห็นตั้งแต่น้องเปิดมา
ตั้งแต่ day one
แรก
คือฉันอันนี้ฉันก็พูดว่าฉันอยู่กับน้องตั้งแต่ day one
ใช่ใช่เพราะว่าแบบเป็นวงใหม่ที่เราตอนนั้นเราเริ่มกลับมาติ่งกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
พอดีเนาะช่วง
ทำให้เราได้ติดตามน้องมาตลอดแล้วแบบเห็นแต่พัฒนาการของน้อง
และน้องมีแท่งไฟแล้วนะคะ
เออแท่งไฟสวยเลย
และและแท่งไฟเปลี่ยน
ได้ด้วย
เปลี่ยนได้ด้วยเลิศ
สวย
กำลังเลงอยู่
เออ นั่นแหละครับผมเนาะตื่นตาตื่นใจมาก
ไปสนับสนุนน้องกัน
เป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะคะ
น้องโปรโมทที่อเมริกาอยู่ก็ขอให้แบบประสบความสำเร็จ
ปังปังจึ้งๆไปเล
ใช่ ครับผม
ย
แล้วได้ไปพูดที่
ยู เอ็น
ยู เอ็น เลิศมาก
สวยมาก
น้องสาวของเรานะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ถ่ายรูป